อยู่ที่ละมัน
สวัสดีค่ะ กินข้าวตำแตง ปิ้งซีนหลอด โอ้ปิ้งซีนธรรมดานะพี่น้อง
ไข่ต้ม
<laughs> แซ่บๆด้วยกันด้วยค่ะ
น้องยายอยู่เฮือนน้องใส่ลาเขาถาม หลาย กินข้าวกับหยังข้าวกับโต้โกะสิโซ่บักขา
ได้ละ
กินข้าวกับต้มโกะสิโซ่บักขา
ต้มกบใส่ส้มมะขาม
อืมคนเว้าบ่ท่อง
<laughs> โตโกใส่ส้มมะขาม
เว้าบ่ท่อง
ข้าวอยู่เถียงนาน้อยด้วยพี่น้อง
ก็คือคือท้ายกับ
มาหว่านข้าวมาหว่านข้าว
ตายเว้ยรถชน อยู่อำเภอสัตหีบ
อืม
นำลงไปเอาศพเอาหยังมา
หน้าทงนั้นบ่เทื่อให้อันให้เทิมบ่คือปั่นบ่เทื่อนี้คือให้ถมเอิ้น
ได้ครับ
อะไร
ฟ้าวเนาะ
โอเค
ยังบ่ได้ปั่นละมั้งเราพ่นละฝนมาแล้วบ่ได้ปั่นหั่นน่ะ
น่าเนาะ
เนาะ บ้านสุกกขึ้น แล่มาแล้ว
งามตกอีกพุ่นล่ะ มาทางเฮามื้อนี้ บอกเพิ่นล่ะยู่ไปทางพุ่นรถ
โอ้มามื้อนี้คือไถแล้วนู่นเนี่ย
ให้ตัวเจ้าก็ได้ เจ้าก็สิเบิ่งคือกันล่ะโอ้มามื้อนี้คือปั่นแล้วเนาะหน้าทง
อืม คุณมาคุ้มไป ไถสวนมันเด้อว่ะ เดี๋ยวฟ้าวเถอะว่ะ
แล้วก็ไปเบิ่งทางนั้นก่อนนี่ติ
มันบ่แม่นหยังเลย แบบคือ เราเซารับงานล่ะหั้นนะ
อืม
เตรียมคือเฮ็ดของเจ้าของแล้ว รับไปแล้วก็คือจั่งซั้นแล้วบัดนี้มาคุมให้รับกันแนวนั้น ม้างคันนาแล้วก็
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้ บ่ได้วาดแล้วครับปีนี้
จักสิมันสิได้หว่านหรือมันสิได้ดำเอาแล้ว
อืม
มันก็สิบ่เเอารถน้อยแล้วมาเฮ็ดเอา
บ่มีคันนาเฮ็ดได้สิได้ดำ รถรถส้มนะ
อืม ให้ได้อยู่ เราก็อย่าดันไปหลายเดะดันไปเทื่อละน้อย แปะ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  <laughs> สิอุ้มไปขึ้นรถใหญ่มันก็แล้วเอิ้นสั่งแล้วแล้ว
อ๋อ สิอุ้มจั่งใดก็ได้
นั่น
ไถเมื่อวานไถนาให้เพิ่นเจ้าของรถเพิ่น อันแจได้กา จนว่างห่างจนบ่ถึง
เอาเจ้าบ่ได้ลงหา
ไปจกลงให้หยัง กระดันลงหั่นแหละเอา
มันผิด ผิดนำคนปั่น
โอ้ย
หืม
จักปั่นจักไถล่ะ
ทั้งปั่นทั้งไถหั่นล่ะผู้ปั่นนี่ก็บ่เอาลง
เอ้อ ผู้ปั่นก็บ่
ผู้ไถก็บ่เอาลง มันก็
ผู้ปั้นกับผู้เดียวกันกับผู้ไทยเนาะ
โกนลงเต็กแหละ ลอตเตอรี่นี่เอาอยู่สองบาทเท่านั้นเนี่ย
แม่นนะ
เอาจน สวดบุกุ อืม
ข้อยอั่น
แล้วอยู่พันมันปั่นไปพร้อมมันหมด รถมันยันไปพร้อมมันทั้งเฮาดันไปนำมันแล้วโอ้ย ดินมันบ่ได้เหี้ยไปใส่
ข้อยอั่น ทีแรกข้อยไปถอดใบมีดให้ข้อย หน้าให้นี่อ้อคือบ่โกนปานใดวะแจนี่ ถอดใบมีดแล้วข้อยว่า มาเทื่อแล่นไปแจพุ่นละโอ้ย
กลับมาใส่อยู่เนี่ย
โง่ไปใส่ใบมีดคืน
โกนบ่โกนก็จะไปพากันไปถอด มันบ่หนักปานใดดอก
นั่นบ่หนัก
กินข้าวอยู่เถียงนาน้อยอยู่หน้าโถงเด้อพี่น้อง
หาดินทรายย่านเพิ่นอันนั้น เดี๋ยวเบิ่งให้นี่ก็คือมีน้ำในจักหน่อยหั่นน่ะย่านเพิ่น
ลงล้อหน้าว่าติ
แซ่บๆนำกันเด้อจ้า ขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ